เผยเรนเดอร์ OPPO K9 Pro ก่อนเปิดตัว 26 กันยายนนี้ ใช้ชิป Dimensity 1200 กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 65 วัตต์ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วได้มีข้อมูลว่าทาง OPPO เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรด อย่าง OPPO K9 Pro ครับ ล่าสุดก็ได้มีการเผยภาพเรนเดอร์ตัวเครื่องออกมาแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO K9 Pro มีดีไซน์จอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้า พร้อมฝาหลังลายเฉดสีใหม่ ปรับดีไซน์กล้องใหม่ โดยแถบที่มีขนาดกว้างเท่ากับตัวเครื่อง และนูนจากตัวเครื่องอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ โดยมีบอดี้ทั้งหมด 3 สีคือ สีฟ้า สีเงิน และสีดำครับ นอกจากนี้ยังมีการระบุอีกว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 26 กันยายนนี้ครับ ส่วนทางข้อมูลสเปคยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ แต่คาดว่าจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.43 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือใต้หน้าจอ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีความละเอียด 64 ล้าน 8 ล้าน และ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 1200 รองรับ 5G ให้แรมมาที่ 12 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ แต่ตอนนี้ครับ ยังไม่มีการยืนยันจากทาง OPPO นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ